ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Unholy Heights นั่นเองน่าจะใน part ที่ 6 ก็จะเห็นว่าเรามีความแปลกและแตกต่างนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำ quest เพื่อที่จะอัพ building ของเราเอง เรามีตัวละครใหม่นะคะ เขาชื่อคุณสักอย่างหนึ่ง <laughs> ก็เป็นคนที่สามารถแทงได้และก็ตีแรงนั่นเองนะคะ 35 ตอนนี้เราทำ quest เป็นแลบที่ 3 แล้วนะคะ ว้าว มาพอดีเลย ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะทุกคน เราจะล้อมหน้าล้อมหลังมัน ไหวไหมเนี่ย โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหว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 โอเค ทุกคนกลับบ้านไปเติมเลือดนะคะ กลับห้องของตัวเองไปเติมเลือดให้เรียบร้อย โอ้แล้วนิดเดียว เขาต้องการอะไรอะ Air conditioner ได้เลย mini stereo ได้ เพิ่มหน่อยนะครับ Lonely Flower Lonely Flower อยู่ไหนวะ Lonely Flower Lonely Flower อยู่ไหนวะ อันนี้ ไปเอาไปเอาไป Perfume มี Perfume Bathtub Barbecue Set Bathtub คือไหนวะ อันนี้ Barbecue Set แล้วก็ Perfume อยู่ไหนวะ นี่ไง โอเค ขอเพิ่มหน่อยนะครับ ขอไปตั้งเยอะเลย อ่ะ พอละ เดี๋ยวออกกันไปอีก ประชากรเราก็มีน้อยนิดอยู่แล้วนะคะ ค่อยๆเพิ่มไปนะลูก เลือดอะศึกสุดท้ายก็คิดว่าน่าจะหนักพอสมควรเลยนะ เราต้องเล่นแบบใจเย็นเรา save ก่อนดีกว่ามันต้อง save อันใหม่แล้วดิ ไม่เป็นไรหรอก มาแล้ว ดูสิ โอ้ my god รอดไหมเนี่ย โอ้โห คุณจะรอดไหม กลับบ้าน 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 โห กลับบ้านก่อน ไม่รอดแน่เลยว่ะ แต่ว่า แต่คือมันไม่ปล่อยให้คนอื่นเขาลงมา ที่เงียบไม่ใช่อะไรทุกคน เราลุ้นอยู่ <laughs> นั่นไหน โอ้โห เลือดยังไม่ครึ่งเลย คือพวกเองให้เพื่อนลงมาหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอร้องละ เนี่ยแล้วพวกเองก็ลงมาแค่คนเดียว กลับบ้านอีหนู อีหนูกลับบ้าน ไม่รอดหรอก ขึ้นไปขึ้นไป กลับกลับอันนี้กลับ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย กลับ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  โอ้ยน้องตายไหมนะ โอ้โห ตายแล้วเด้งเด้งหายไปเลย สู้ๆนะ สู้ๆนะ มันจะตายละ มันจะตายละ สู้ๆสู้ๆสู้ๆ <laughs> คือแบบเหลือกันแค่นี้อ่ะ เออ ชกมัน ชกมัน โอ้โห ตาย ตายแล้ว ตายอีก อือหือ 70กว่า 70กว่า ไม่เหลือใครเลย โอ้โห เหลือเพียง53โดนขโมยเงินด้วยกู โอ้โห โหลดเลย อย่างนี้โหลดเลย อยู่ไม่ได้ แป๊บนึงนะคะทุกคน เราขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง โอเค กลับมาแล้ว เว็บ4พอดีว่ะ เราเอายังไงดีทุกคน เราต้องทำยังไงให้มัน ให้เขาแบบสู้กันได้วะ อะไรอะเฟชอะไรเด็กๆวะ มัน-2เพราะว่าไม่ satisfy เราต้องทำยังไงให้เขา satisfy วะ มันทำยังไงให้มันเพิ่มค่าการโจมตีของมอนเราได้วะ อันนี้ไม่มีฮิลเลยเหรอ แต่เราก็จะเอาออกไม่ได้ด้วยดิ ทำไมเขา unhappy กัน ทำไมกัน นอนอยู่ นอนอยู่ -2 -2หมดเลย ทำไมกันน่ะเขาไม่ happy เพราะว่าอะไร แล้วทำยังไงให้เขา happy ลองค้นเน็ตดีกว่า <laughs> ชื่อเกมอะไรนะ Unholy Heights make happy <laughs> ทำยังไงให้เขา happy เราต้องทำให้แบบเป็นอย่างนี้เหรอ เขาจะได้แบบพอใจ ไม่รู้ดิ เราเดาเอานะ นี่เขาก็ไม่ได้ อันเนี้ยมัน stronger based on their มาแล้วอ่ะ อันนี้มันได้ยิงเยอะเว้ย กลับ กลับไปเลยหนู มันได้ยิงเยอะยังไง2ตัวเอง โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม กลับ เดี๋ยวไม่ โอ้โหแล้วมันก็ตีแรงด้วยนะประเด็นอะ อ่ะกลับ เฮ้ยไม่ได้จะให้กลับสู้ไปสู้ไป โหรอดไหมเนี่ยกูถามจริง ต้องกลับ อ่ะผัดกันแท้งไปลูกไป เออสู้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 กลับ ห้องนั้นเออ สู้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 นะ มาเวดีกว่าเมื่อกี้ต้องเยอะหรือเปล่าวะ โอ้โหกลับ เออ สู้ๆทุกคน ทุกคนต้องสู้นะ โอ้โห สู้ชีวิตกูนี่แหละ ออกมาออกมา โหตายด้วย
君はどうせ君だよ。
อือหือ โอ้โห กลับ โอ้20 20 20เอง12โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดที่สุด สุดยอด โอ้ค้างเลย สุดยอดที่สุด กูเหนื่อยเลย โอ้โห กูตายกันเป็นหลายศพ มา เรียบร้อย เย้ โห quest เยอะมาก New Furniture New Monster อุ๊ย เอาหนึ่ง เอาสอง มา เดี๋ยวเราค่อยนี่ทีหลัง เรามีมอนแค่3ชนิดเหรอตอนเนี้ยแต่มีแค่นี้ก็พอละโอเค เราลองมาจัดกันก่อนนะคะ เราจะให้แท้งอยู่ด้านล่างกับด้านบนละกันนะ อย่างนี้ แล้วก็ อยู่ด้านบนสุดแบบนี้ แล้วก็ตัวยิงอยู่ตรงกลางนี้ก็ได้ โอเค อุ้ยเขาย้ายห้องมาอยู่ด้วยกันว่ะ งั้นเราหาแท้งอีกสักตัวหนึ่งก็ได้ ไม่งั้นก็ตัวยิง อ่ะ โอเค อีกรอบหนึ่งก็500,000โอเค erotic cake เดี๋ยวเราซื้อของฮิวก่อนนะ erotic cake อันนี้ดิ แต่มันเอาไว้ทำอะไรอะ Sensual cake make hoping mood to mad ไม่รู้ เขาต้องการอะไร อันนี้ โอเค ถึง อุ้ยนี่แพงเหรอ ถึงเวลาที่จะประคบประหงมพวกเขานะคะ Cheap room ไฮยาจริงเหรอ นี่ cheap room เหรอ เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยใช่ไหมอ่ะ งั้นเราเอาของที่มันพอจะจำเป็นให้เขาไปก่อนละกันนะคะ CD player แล้วก็อันนี้ แล้วก็ desk แล้วก็ desktop โอเค แล้วก็ซื้อให้มันเหมือนกันนะคะ เป็นห้องที่แบบ พอจะถูๆไถๆไปได้นะ บอกเราต้องการอะไรนะ TV net for TV for work โอเค เอาไปเลย ก็จะได้ยินเสียงหมาเห่านิดนึงนะคะ ในบางทีได้ยินก็ดี เอ้ย ได้ยินก็ขออภัย ถ้าไม่ได้ยินก็ดีแล้วนะคะ โอเค <laughs> อะไรอ่ะ เขาก็โซโซนะ ไม่ได้มี air conditioner ได้เลย ปกติ ปกติ เราซื้อของฮิวให้ทุกห้องเลยดีกว่า เผื่อไว้เวลาบวก อ้าว ห้องนี้เราไม่ได้ซื้อเลยเหรอ อันนี้ ทีวี โต๊ะ คอม อันนี้ก็ซื้อยาไว้ ซื้อยา บาร์บีคิวเซต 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 เลย ไม่ได้ต้องการอะไร เราห่างหายจากการอัดเกมไปนานมากเลยนะคะ เพราะว่ากลับบ้านมากูก็หลับ หลับอย่างเดียวเลย เราลองทำ quest สักหน่อยไหม โอ้4ดาวเลยเหรอ เออ เราลองแบบ monster ใหม่ไหม Set the fire free โอเค เอา new monster ไป 1 กลุ่ม ไม่อยู่เหรอ แล้วมันจะเดินถอยหลังไปไหนว่ามึงเจอกูแน่ โดนดักหน้าดักหลัง เป็นไงล่ะไอ้สัตว์ แต่กูจะตายตอนเนี้ย อย่ายิงมานะ อย่ายิงมา อย่ายิงมาโดนกู มันยิงแรงอ่ะอีเนี่ย โห เจ็บ เจ็บเหมือนกันนะ โอ้ กลับ กลับ ไอ้หนู อย่า อย่าตาย ห้องไหนวะ ห้องหนึ่ง โอ้ my god ทำไมมันแรงจังวะ โอ้ยตายไม่นะ ยิงมัน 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 นั่นแหละ ถูกต้อง สุดยอด แค่เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ โอเค It's โอเค ดูซิไหนมอนใหม่คือใครเอ่ย New Monster Flamin เป็นเฟลมแหละ ไอ้มนุษย์ไฟ อุ๊ย ไหนลอง เขาเป็นเมดเหรอ Take a shower อ่ะ รับมา2ตัวพอดีนะคะ ฟิลโค เขาเอานี้ให้เขา เขาต้องการแบบแผ่นไฟอะไรประมาณนั้น Ice Outdoor Hopping นี่คือเขาเป็นผู้ชายเหรอ มีตัวผู้หญิงไหมอยากเห็นตัวน้องผู้หญิง <laughs> หน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะเฮ้ยตัวเมื่อกี้แน่เลยสีชมพูตัวผู้หญิง โหยเกือบตายกันไปหลายยกเหมือนกัน ซื้อนี่ให้ เขาไม่ต้องการอะไรเลยเหรอ อะไรอ่ะ Give me fix stone ออกไปเลย Give me rack rack คืออะไรวะ rack คืออะไร rack rack คือไอ้นี่เหรอ มี rack เอาไป wood wallpaper wood wallpaper เงินจะหมดแล้วจ้ะนายจ๋า อันนี้คืออะไร new furniture ว่ะ เซฟก่อน ลองทำดูไหม new furniture ไม่เสียหายเพราะเราเซฟไปแล้ว <laughs> อีกสัก quest หนึ่งก่อนจบ อ้าว อ่ะ ทำ quest นี้เสร็จฉันจะไล่พวกเธอ ออกหมดเลยนะ รู้ไหม ไม่เห็นมีเลยไหน มาละ เขาโปรยเงินว่ะ เฮ้ย ลืมไปมันเป็นเมดนี่ว่ะ โอ้ยแรงจัง ตาย โอ้ตายแน่ กูเนี่ย โอ้ยแรงเด้อ แรงเด้อ แรงเด้อ เออ ฆ่ามันไอ้หนู เก่งมาก เย่อะไรอ่ะ ได้อะไรมาวะ ไม่รู้ดิ อ่ะ เราซื้อของให้เขาก่อน Erotic cake Erotic cake อยู่ไหนวะ Erotic cake เอาไปเลย แต่แกก็จะไม่ได้ฮิวแล้วนะ ทำไมเขาอยากได้กันจังเลยว่า erotic cake เนี่ย เอาไป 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 เฮ้ย แต่ว่าคนนี้ไม่มีเงินจ่ายออกไป นี่ก็ไม่มีเงินจ่ายไปให้หมด Vegetable garden Vegetable garden ไม่ Happy tree Happy tree คืออะไร อะไรคือ Happy tree Happy tree Vegetable garden ไหน ขอแท้งครับ ตัวแท้ง อ่ะ อันนี้มาอันนึง ย้ายห้องก่อนนะ อยู่ด้านบนนะครับ อยากได้ตัวถึกๆอ่ะ อ๋อแต่จริงๆตัวไฟมันต้องมาอยู่ด้านบนนะ เอาใครลงมาดี เอาอันนี้ลงมาแล้วกัน เอา ซอมบี้ลงมาด้านล่างก่อนไหม อันนี้ย้ายมานี่ โอเค ใครมา เฮ้ย ทำไมตายอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ ห้องก็เต็มมานี่กูรับใครมาวะ รับไอ้นี่มา ไม่เป็นไร Too hot ขอโทษทีนะ ฉันลืม บาร์บีคิวเซต อยู่คนเดียวแดกบาร์บีคิวเซตงง Feel cool No cat for rent ไปลาก่อน อ่ะเอาไปเอาไปเอาไป เราไม่ต้องมีแทงเยอะก็ได้นะคะ แต่ว่า เราต้องมี เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่ โอ้ยเดี๋ยว โรลลี่เลยเมื่อกี้ โรลลี่ ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าพลังโจมตีนะคะ Rotten Meat เหรอ อะไรอะ Toss Flower อยู่ไหนอะ เงินกูจะหมดอีกแล้วเนี่ย เกมนี้เราอาจจะไม่ได้แคสลงบ่อยนะคะ เพราะว่ามันเนื้อเรื่องมันดำเนินค่อนข้างที่จะช้านะ แล้วแบบเราอัพ เขาเรียกว่าอะไรวะ เราจะอัพสลับกับ Harvest Moon Save the Homeland นะคะ อาทิตย์ ต่ออาทิตย์ประมาณนั้น เอากำลังจะรับเลยปะโถ <laughs> โดนลุมมา อุ้ยเราเพิ่งเคยได้ตัวนี้นะเนี่ย เขาเป็นใครอะ Elements อะไรคือ Elements I hate elements ก็คือพวกธาตุเหรอใช่ไหม พวกไฟใช่ไหม I really hate element อยู่ข้างกันด้วยนะ เราย้ายไหม ย้ายสักหน่อย แต่ทุกชั้นมี element อ่ะไปนี่ก็ได้ โอเคไป <coughs> Too hot โอเค ก็ยังจะเฮดอยู่ดี ไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันไม่เป็นไรลูก แล้วน้องเป็นไข่น้องมา น้องเป็นพวกแท้งเหรอ Don't know ว่ะ เราน่าจะหาเกมอื่นมาคั่นเกมนี้ด้วยนะคะ เราจะอัพสลับกับไฮมูนใช่ไหม จะอัพแค่แบบอะไรวะ5คลิป แล้วก็สลับมาอีกคลิปหนึ่ง อีกเกมหนึ่ง เขามีลูกกันแล้วเหรอ Abyssal คนนี้คือ Abyssal เหรอ เขาเป็น Abyssal ว้าย ไม่มีแต่คนไม่ชอบ Abyssal ว่ะ เดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วกันนะคะว่าเขาเก่งไหม <laughs> save ดีกว่า อุ้ย กดผิด เราจะจบคลิปเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่า อีกนานนะคะ กว่าเราจะได้ เราเป็นคนใจร้ายเกินไปหรือเปล่า ที่เราไล่เขาออกเลย ไม่หรอกเนาะ ก็น่าจะจบคลิปเลยนะคะ อาจจะไม่ได้เจอเกมนี้ไปอีกสักประมาณหลายอาทิตย์ เราทำเกมนี้มาเพื่อแจ้งนะคะ จริงๆ เราไม่ต้องอัพก็ได้นะคลิปนี้ <laughs> แต่มาบอกไว้ก่อน เผื่อแบบทุกคนจะคิดว่ามันหายไปไหนเราดองหรือเปล่า เราไม่ได้ดองนะคะ แต่ว่าเราจะพยายามทำคลิปออกมาให้มันดูแบบมีอะไรน่าสนใจ ไม่ใช่แบบคลิปนี้มีแต่ อย่างเงี้ยแบบคัดคนเข้าคัดคนออกคัดคนเข้าคัดคนออกมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ ก็เลยแบบ แจ้งไว้ก่อนนะคะว่าถ้าเผื่อเกมนี้หายไป ก็ให้รู้ไว้ว่าเราไม่ได้อัดนะคะ เกมมันยังแบบดำเนินเนื้อเรื่องต่อไม่ได้นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนละกันนะคะ อุ้ย ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะ แล้วก็ part หน้าเมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> บ๊ายบายค่ะ warning อะไรอีกวะเนี่ย ออกมา ออกมาค่ะมัน ตุ้ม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 ไม่ต้องมาก็ได้มั้งไอเนี่ย เห็นไหมเขาเก่งนะ บ๊ายบายค่ะ